สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอกล้องของแบรนด์ Sniper นะครับ เป็น รุ่น ปรับหลาหน้านะครับ ปรับนอกนะครับ ปรับ set zero ได้นะครับ ท่อท่อก็ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมานำเสนอกันด้วยด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นตัว Sniper นะครับกำลังขยาย สามถึงเก้า เท่านะครับ ขนาดหน้าเลนส์ก็ สามสิบสอง มิลนะครับ ตัวนี้นะฮะ ระยะทำการเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบ เมตรถึง สองร้อย เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รุ่นที่สองก็จะเป็นตัว Sniper นะครับกำลังขยายก็ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับ ขนาดหน้าเลนส์ก็ สี่สิบ มิลนะครับ ระยะทำการก็อยู่ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ รุ่นที่สามนะครับจะเป็น Sniper นะครับกำลังขยาย สามถึงเก้า เท่านะครับ ขนาดหน้าเลนส์ก็ ห้าสิบ มิลนะครับ ระยะทำการก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรถึง สองร้อย เมตรนะครับ รุ่นที่สี่นะครับจะเป็น Sniper นะครับกำลังขยายก็ หกถึงยี่สิบสี่ เท่านะครับ ขนาดหน้าเลนส์ก็ ห้าสิบ มิลนะครับ ตัวนี้ระยะทำการเขาอยู่ที่ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะครับ Sniper ชุดนี้นะครับ ฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ การใช้งานนะครับ ปรับหลาด้านหน้านะครับ ปรับปรับนอกนะครับ ปรับ set zero ได้นะครับ ปรับเลนส์ตานะครับ ปรับซูมนะครับ ท่อก็ ยี่สิบห้ามิลนะครับ นะ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันที่ กำลังขยายนะฮะ ขนาดแล้วก็น้ำหนักนะครับ สีรุ่นนี้นะครับ ฟังก์ชันเขานะครับ สี่ตัวนี้นะฮะ ปรับหลาหน้านะครับนะครับ ตัวนี้ก็ไฟจะมีสองไอ้สามสีนะครับนะฮะ สีเขียวนะครับ สีแดงนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะฮะ ปรับความสว่างได้สามระดับนะครับ ปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ ปรับ set zero ได้นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะฮะเนี่ย ปรับหน้านะครับ ปรับหลาหน้านะฮะสามตัวสี่ตัวเหมือนกันนะฮะ ปรับหลาหน้า ท่อยี่สิบห้ามิลนะครับ ปรับบนล่างซ้ายขวา ปรับ set zero ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องรางถ่านนะครับนะฮะ ถ่านหมดก็เวลาเปลี่ยนถ่านก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเนี่ย เนี่ยเวลาเปลี่ยนถ่านก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับบนล่างนะครับนี่ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็ปรับ set zero นะครับ ตัวนี้เวลาปรับปรับบนล่างซ้ายขวาเนี่ยรุ่นนี้นะฮะต้องคลายแหวนก่อนนะครับเนี่ย คลายแหวนก่อนนะครับก่อนจะปรับนะครับ เนี่ยคลายแหวนนะฮะเห็นไหมครับมันจะเป็นแหวนนะสำหรับล็อกไม่ให้มันเลื่อนนะครับ พอเราปรับที่เราต้องการเราก็ล็อกนะฮะ เนี่ยล็อกนะแข็งแรงไหมครับ ล็อกแหวนนะครับเนี่ยแข็งแรงนี่เหมือนกันนะ คลายแหวนแล้วก็ล็อกนะฮะเนี่ย ถ้าถ้าล็อกแล้วก็หมุนไม่หมุนเลยนะจะไม่เลื่อนเลยนะครับ ทั้งสี่ตัวนะฮะเป็นเหมือนกันหมดทุกรุ่นเลยนะฮะ เนี่ยแหวนนะ ล็อกเห็นไหมเหมือนกัน ตัวนี้เหมือนกันนะฮะเนี่ยแหวนเนี่ยแหวนเนี่ย ล็อกเห็นไหมฮะไม่ไปละฮะแข็งแรงมากเลยนะครับ เป็นอ่าเป็นแหวนนะครับ แหวนล็อกนะฮะคลายปรับบนล่างซ้ายขวาเสร็จก็ ล็อกนะฮะทั้งสี่ตัวเหมือนกันนะฟังก์ชันนะครับนี่เหมือนกันนะฮะ แหวนล็อกนี่ก็แหวนล็อกนะครับ งานสวยนะครับ body สวยงามแข็งแรงทนทานนะครับแบรนด์ Sniper นะครับ ของแถมนะฮะตรงนี้นะครับขาเขาเนี่ยฝาเนี่ยเป็นฝากระดกนะครับ เนี่ย เป็นฝากระดกหน้าหลังนะครับ แถมให้นะครับ ของแถมก็จะมีอ่า สี่ตัวนี้นะฮะของแถมหนึ่งสองสามสี่นะฮะฝากระดกนะครับ นะทุกตัวนะฮะหน้าหลังอย่างละชุดนะครับ แล้วก็ ท่อบังแสงนะครับ นะครับ พร้อมท่อบังแสงนะครับ ขาขาน็อตคู่นะอย่างดีเลยนะ หนึ่งคู่นะครับแข็งแรงนะครับ น็อตสี่ตัวนะครับ น็อตข้างข้างบนสี่นะข้างล่างสองตัวแข็งแรงนะครับ ผ้านะครับพร้อมคู่มือแล้วก็ไปรับประกันนะครับ ฐานอีกสามก้อนนะครับ สามก้อนถ้าไปซื้อก็ก้อนละห้าสิบบาทไม่ต้องซื้อนะครับ ทางร้านก็จะแถมให้นะครับ นะครับสามก้อนก็ใช้ได้หลายปีนะครับ เส้นเล็งกันนะครับสี่ตัวนี้นะฮะเส้นเล็งเขาเป็นแบบมินดอทนะครับ เนี่ยเส้นเล็งเขาเป็นมินดอทนะครับ อ่า เส้นเล็งเป็นแบบมินดอทนะครับไฟจะมีด้วยกันสามสีนะครับ สีเขียวนะฮะแล้วก็ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับนะครับเส้นเล็งเขานะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ราคานะครับ รายละเอียดของตัวสินค้านะครับ สามารถรับชมที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดรูปกระดิ่งนะครับ ทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆนะครับ มานำเสนอรับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ